ชุดลูกนี้นะครับ ตามมาอีก 2 แต้มนะครับ ผลัดกันรุกกันรับนะครับ ระหว่างสีน้ำเงินและสีเขียวนะครับ ส่วนสนามการแข่งขันนะครับ ฟุตบอล ป.1 ถึง 3 นะครับ ใช้สนามใหญ่นะครับ สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวมาลงสนามนี้นะครับ เพื่อความมันในการรับชมนะครับ ดูฟุตบอลกันนะครับ ระหว่างสีแดงนะครับ กับสีน้ำเงินในการแข่งขันฟุตบอลชิงที่ 1 นะครับ ฟุตบอล 7 คน ป.1 ถึง ป.3 นะครับ ชิงที่ 1 นะครับ มาดูรุ่นเล็กๆ นะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็คงจะเป็น ป.4 ถึง ป.6 นะครับ ก็จะมันกว่านี้นะครับ เพิ่มอรรถรสในการชมมากขึ้น ลูกนี้มาทางปีกขวา ปีกขวาลูกนี้ล็อกไปเรื่อยๆ ลายนาวิทยาสีน้ำเงินผู้หญิงยังได้อยู่ โดนสีแดงตัดไว้ที่กลางสนาม โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ สีน้ำเงินลูกนี้ยิงออกหลังไปนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูนะครับ ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ เห็นผู้หญิงสามคนเนี่ยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ
โตเล่นง่ายๆ เล่นง่ายๆ
ดูบอลครับ ฟุตบอลเราเล่นกัน 15 นาทีนะครับ ลูกนี้ผู้รักษาประตูจ่ายไปให้ทางปีกขวา ปีกขวาล็อกลูกนี้ยังไม่ผ่านผู้หญิงอีกแล้ว 3-0 หน้าสวยอันตราย ลูกนี้เลี้ยงไป โอ้โห ส่งไปให้เพื่อน พยายามส่งไปให้เพื่อน ยังติดที่กองปีก ปีกของสีแดง เลี้ยงลูกไปทางกาบซ้าย ลูกนี้ตัดเข้าไปกลางหรือเปล่า ลูกนี้ล็อกไปหนึ่งจังหวะ บอลกลมๆ นะครับ ลูกกลมๆ มีลมอยู่ข้างในนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ในเวลา 30 นาทีนี้นะครับ พักครึ่งละ 15 นาที มาอีกแล้ว โดนลูกนี้สีแดงเบียดบอลได้ ได้มาทางที่ปีกขวา ปีกขวาพยายามเลี้ยงลูกไป ลูกนี้ โดนสกัดไว้อยู่ ยังเป็นลูกของสีน้ำเงิน สกัดออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของสีแดง ลูกนี้สีแดงว่ายังไง มองเพื่อนแล้ว แล้วก็ทุ่ม ทุ่มไปข้างหน้า ลูกนี้หลุดมาหรือเปล่า ลูกนี้ ยิงลูกนี้
เยี่ยม เยี่ยม
โอ้โห เป็นจังหวะหลุดมาครั้งแรกนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปนะครับ เท้าขวาโยนย้อยๆ ข้ามตัวผู้รักษาประตู เสียบใต้คานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออกนำไปแล้ว 1 ประตูต่อ 0 ตอนนี้เวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ ก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ บอลคู่นี้คู่ชิงชนะเลิศนะครับ ลูกนี้เขี่ยไปให้เพื่อน ตั้งบอลอยู่ที่ตรงกลาง บอลยังไม่ไปไหน มาที่สีแดง สีแดงมาทางปีกซ้าย ปีกซ้ายลูกนี้ มี 4 ต่อ 1 นะครับ โดนสกัดไว้ได้ สีแดง สีน้ำเงินได้บอลลูกนี้ยังไม่มีเพื่อนตามมานะครับ พยายามนำบอลมาแล้วก็โดนสีแดงสกัดออกข้างไป ว่ายังไงลูกนี้สกัดไปออกข้างไปนะครับ เป็นลูกทุ่มของสีน้ำเงิน โอ้โห 3-0 น่าอันตรายเลยนะครับ ถึงว่าจะเป็นผู้หญิงแต่ว่าฝีไม้ลายมือนะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ทุ่มลูกนี้มาให้เพื่อน ลูกนี้ ปีกสกัดไป ลูกนี้ออกข้างไป บอลกลมๆนะครับ ลูกกลมๆ มีลมอยู่ข้างในนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ในเวลา 30 นาทีนี้นะครับ พักครึ่งละ 15 นาที มาอีกแล้ว โดนลูกนี้สีแดงเบียดบอลได้ ได้มาทางที่ปีกขวา ปีกขวาพยายามเลี้ยงลูกไป ลูกนี้ โดนสกัดไว้อยู่ ยังเป็นลูกของ ลูกนี้มาทางปีกขวา ปีกขวาลูกนี้ล็อกไปเรื่อยๆ สีแดงก็พยายามที่จะทำประตูเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่านำอยู่ 1-0 นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็พยายามที่จะตีไข่แตกให้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ผลเสมอกัน แล้วก็มาลุ้นในครึ่งหลังนะครับ บอลลูกนี้นะครับ เล่นตั้งแต่หน้าไปถึงหลังประตูเลยนะครับ โอ้โห ผู้หญิงของเราเตะลูกนี้มานะครับ โดนสีแดงสกัดไว้ สีแดงมาทางปีกขวาล็อกหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ ลูกนี้ยังเข้าไปบี้กดดันไว้อยู่ สีน้ำเงินทำท่าไม่ดีก็พยายามที่จะสกัดไว้ บอลเข้ามาที่สีน้ำเงินอยู่นะครับ พยายามตัดเข้ากลาง ลูกนี้เข้าทางสีแดง สีแดงล็อกหนึ่งจังหวะ ลูกนี้สับไกลยิง ออกนำไปแล้ว 2 ประตูต่อ 0 ออกนำไปแล้ว 2 ประตูต่อ 0 สีน้ำเงินได้ สีน้ำเงินได้ฟาวล์
โต้ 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 เสาแรก เสาแรก
ดูให้ดีนะครับ สีน้ำเงินจะได้ลูกตั้งเตะลูกนี้นะครับ เอาแล้ว สีน้ำเงินลูกนี้มีสิทธิ์ลุ้น อ้าว โอ้โห ไม่ธรรมดา ยิงลูกนี้มา เอ้า โอ้โห ยังไง โอ้ ยังเข้ามือผู้รักษาประตู กระชอก โอ้โห ให้ได้ลุ้นได้เสียวกันนะครับลูกนี้ กระชอกไปสองสามจังหวะ เตะไปลูกนี้ สีน้ำเงินได้
สีน้ำเงินได้ฟาวล์ โต้มาพอคะแนน
ดูให้ดีนะครับ สีน้ำเงินจะได้ลูกตั้งเตะลูกนี้นะครับ เอาแล้ว สีน้ำเงินลูกนี้มีสิทธิ์ลุ้น อ้าว โอ้โห ไม่ธรรมดา ยิงลูกนี้มา
เก่งมากหลาน
เสียวกันนะครับลูกนี้ กระชอกไปสองสามจังหวะ เตะไปลูกนี้ ให้เพื่อนอยู่ที่กลางสนาม ลูกนี้ว่ายังไง เจ้าออโต้โดนสกัดไว้ ลูกนี้ไม่ฟาวล์หรือเปล่านะครับ ลูกนี้ฟาวล์แน่นอนนะครับ เข้าบอลไม่ทันนะครับ เข้าจากข้างหลังลูกนี้ ขยับเข้าใกล้อีกนิดนึง มีลุ้นประตูที่ 3 ยิงลูกนี้ว่ายังไง เอาแล้ว ยิงลูกนี้เป็นลูกโทษที่จุดโทษ
โอ้ย
ยิงฟรีคิกไปเมื่อกี้นะครับ บอลไปโดนมือผู้เล่นของสีน้ำเงินนะครับ เป็นลูกโทษที่จุดโทษ
โตวิ่งไปไหนมา เขมันไปอย่างปุ้น โอ้
สังหารลูกโทษที่จุดโทษโดยโอโต้
จะไปหาเขาอยู่เนี่ย
กะไอ้มันเขไป มันฟังกองหลัง
เจ้าออโต้ มือสังหารของสีแดงลูกนี้ ยิง 3 ประตูต่อ 0
สามลูกละ สีแดง โตใหญ่ โตใหญ่
สังหารไม่พลาดนะครับ ลูกโทษที่จุดโทษทำให้ทิ้งห่างไปแล้ว 3 ประตูต่อ 0 นะครับ ที่ทางขวา กราบขวา บอลวิ่งไป บอลยังไม่ออก ลูกนี้ว่ายังไงกรรมการ ลูกออกไปเป็นที่เรียบร้อย
เอาตัวไหวแล้ว ผู้หญิงก็มี อย่าน้องกว่า
สีน้ำเงินอัดฉีดมาลูกละ 500 จัดไปอย่าให้เสียลูกนี้ ว่ายังไง
ใจ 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 ไม่ได้ใจ
สีแดง ยิง โอ้โห
อีน้องที่ดู
ยังไม่เข้านะครับ สีน้ำเงินลูกละ 500 โดยผู้อำนวยการเทนสลิน อินตี ตั้งเตะลูก บอลออกหลังไปตั้งเตะนะครับ เป็นลูกตั้งเตะของสีฟ้า สีฟ้ามาแล้ว โยนมาให้เพื่อนนะครับ ไม่เข้าใจกันนะครับ ลูกนี้
ไปฮ้องน้อง
บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของสีแดง
บ่ต้องให้เขาวิ่งอะ เดี๋ยวมันมาตัน เดี๋ยวมันมาตัน
สีแดงทุ่มนี้ไปให้เจ้าออโต้ทางปีกซ้าย ล็อกหลบไปหนึ่งจังหวะ คลึงบอลไปมาโดนแย่งไปอีกแล้ว อันนี้ลูกแม่เลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ลูกพ่อเลี้ยงเนาะ นะครับ เลี้ยงไปไม่จ่ายเพื่อนนะครับ ลูกพ่อเลี้ยงนี่อยู่ทางใต้โน่น สายใต้โน่น บอลหลุดมา
จ่าย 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 จ่าย
ดีใจซะก่อนนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ นะครับ ชุดนี้นะครับ ของสีแดงนะครับ อนาคตนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ เข้าขากันดีมากนะครับ
ลำเพชร ลำเพชร ลำเพชร
เป๋นหยัง
เป๋นหยังเตี้ยได้วะ ใจ๋อะ มาเต้นนะเจ้า
ลูกนี้มาที่สีแดงอีกแล้ว ไปทางปีกขวา ปีกขวาลูกนี้โดนสกัดไว้นะครับ บอลปลิ้นออกข้างไป สีน้ำเงินได้ทุ่ม สีน้ำเงินจะทุ่มลูกนี้มา โดนสีแดงเข้าไปประกบอยู่นะครับ ยังไม่ทุ่ม